ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถมัสเซิลคาร์ที่ดุดัน ทรงพลังและสะกดทุกสายตาแห่งยุคใหม่นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Ford Mustang Dark Horse รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือการแสดงออกถึงพลังความแรงและจิตวิญญาณแบบอเมริกันแท้ๆที่ถูกถ่ายทอดออกมาในดีไซน์ที่ทันสมัยและทรงพลัง เริ่มจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า Dark Horse ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดบนแพลตฟอร์ม Mustang เอส หกร้อยห้าสิบ ด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและดุดัน ไฟหน้าแบบเลดทรงคมชัดกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ช่องรับลมขนาดใหญ่และฝากระโปรงหน้าที่มีช่องระบายความร้อน ทุกจุดได้รับการออกแบบมาให้ทั้งดูสปอร์ตและใช้งานได้จริง สัญลักษณ์รูปม้ามีการเปลี่ยนเป็นโลโก้ Dark Horse ให้ความรู้สึกแตกต่างอย่างชัดเจน ด้านข้างเสริมด้วยสเกิร์ตรอบคัน ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วพร้อมยาง Pirelli P Zero และด้านท้ายตกแต่งด้วยสปอยเลอร์และปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อเสริมความแรงให้กับทุกมุมมอง เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Ford ได้ยกระดับความพรีเมียมและความล้ำสมัยขึ้นอย่างชัดเจน หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วเชื่อมต่อกับหน้าจอสัมผัส Sync สี่ ขนาด สิบสามจุดสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Bang Olufsen ให้เสียงที่ทรงพลังเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนังและอัลคันทารา พร้อมระบบไฟสร้างบรรยากาศภายใน พวงมาลัยแบบท้ายตัดพร้อมแผงคาร์บอนไฟเบอร์เสริมความสปอร์ตให้กับห้องโดยสารทุกมุม ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของความแรง เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ปรับจูนพิเศษให้รีดพลังได้ถึง ห้าร้อย แรงม้าแรงบิดเป็นเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ แอล ที่ทรงพลังที่สุดที่ Ford เคยติดตั้งใน Mustang ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด Tremec หรือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบช่วงล่างแบบ MagneRide เบรก Brembo แบบอัปเกรดและ Differential แบบ Limited Slip ที่ด้านหลังทำให้การควบคุมรถในทุกโค้งมั่นใจและเฉียบคม รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่สำหรับทางตรง แต่มันพร้อมลุยสนามแข่งอย่างเต็มตัว อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ ยี่สิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดา แม้จะไม่ประหยัดน้ำมันมากนักแต่มันก็ไม่ใช่รถที่ถูกสร้างมาเพื่อขับทุกวัน มันคือรถสำหรับวันหยุดและความเร้าใจในทุกการขับขี่ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้า และถ้าคุณเลือกติดตั้งแพ็กเกจเสริมต่างๆ ราคาก็สามารถพุ่งไปถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ สมรรถนะระดับสนามแข่ง เทคโนโลยีระดับพรีเมียม และดีไซน์อันโดดเด่น มันคุ้มค่าอย่างยิ่ง แล้ว สองพันยี่สิบห้า Mustang Dark Horse คุ้มไหม ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานระหว่างพลังดิบ เทคโนโลยีล้ำยุคสไตล์ดุดันและจิตวิญญาณของความเป็นมัสเซิลคาร์แบบอเมริกัน คำตอบคือ คุ้มแน่นอน นี่คือ Mustang ที่เกิดใหม่เพื่อครองใจคนรุ่นใหม่ และพร้อมจะสร้างตำนานบทใหม่อีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MPV Auto Garage ของเราไว้เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆแบบจัดเต็มอีกมากมายเราจะกลับมาอีกเร็วๆนี้สวัสดีครับ